ไม่ได้สูงขนาดนั้นนะครับ โอ้โห ล่าสุดประธานของเสือใต้บาเยิร์นยืนยันนะครับ ค่าตัวของแฮร์รี่เคนไม่ได้เกิน หนึ่งร้อย ล้านยูโรแต่อย่างใดนะครับ ทางด้านของเฮอร์เบิร์ต ไฮเนอร์ครับประธานสโมสรบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ออกมายืนยันอีกรอบว่าค่าตัวของแฮร์รี่เคนกองหน้าตัวเก่งที่ซื้อมาเนี่ยไม่ได้เกิน หนึ่งร้อย ล้านยูโร บาเยิร์นครับตามไล่ล่าแฮร์รี่เคนมาตลอดซัมเมอร์ก่อนบรรลุตกลงร่วมกับสเปอร์ได้สำเร็จที่สัญญา สี่ ปีและแฮร์รี่เคนก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในการเล่นให้กับบาเยิร์นที่ซัดไปแล้ว แปด ประตูจาก เจ็ด นัดนะครับ แล้วไฮเนอร์ครับออกมาพูดถึงค่าตัวของแฮร์รี่เคนที่ถูกมองว่าแพงเกินไปหรือเปล่า เพราะนักเตะอายุ สามสิบ ปีแล้ว โดยย้ำว่าเป็นตำแหน่งที่จำเป็น แล้วก็ไม่ได้จ่ายเกิน หนึ่งร้อย ล้านยูโรอีกด้วยนะครับ ทางด้านของไฮเนอร์บอกว่า แฮร์รี่เคนไม่ได้ทำให้เราสูญเสียเงินเกินกว่า หนึ่งร้อย ล้านยูโร เว้นเสียแต่ว่าเราได้แชมป์นู่นแชมป์นี่ในอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้าเราจ่ายต่ำกว่า หนึ่งร้อย ล้านยูโร รวมโบนัสแล้ว เออ เรารู้ว่าเราจำเป็นต้องมีผู้เล่นหมายเลขเก้า แต่ว่ามีกองหน้าในตำแหน่งนี้น้อยนิดที่เข้ากับเราได้ และทำให้เราดีขึ้นกว่าเดิม และด้วยการที่เรามีตัวเลือกน้อยเนี่ย มันก็เลยมีราคา กับการมีแฮร์รี่เคนเราก็การันตีประตูได้ในที่สุด เขายืนในจุดที่กองหน้าควรยืน และยังแอสซิสต์ได้อีกมากมาย อันนี้คือสิ่งที่เฮอร์เบิร์ต ไฮเนอร์ครับได้พูดถึงแฮร์รี่เคนบอกว่าเขาไม่ได้แพงเกิน หนึ่งร้อย ล้านยูโรจริงๆนะครับ เพราะว่าอาจจะรวมโบนัสแล้วด้วยหรือเปล่านะครับ มันเลยดูแพงนะครับ นักเตะอายุ สามสิบ ปี แต่คุ้มค่าแน่นอนไม่ต้องกลัวนะครับ จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม